สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคน วันนี้มาพบกับบทเรียนออนไลน์เรื่องมาตราตัวสะกดกันนะคะ มาตราตัวสะกดหมายถึง พยัญชนะที่ผสมอยู่ข้างหลังคำหรือพยางค์มีทั้งหมด 8 มาตรา โดยจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะคะ 1. มาตราตัวสะกดตรงตามมาตรา 2. มาตราตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรา มาตราตัวสะกดตรงตามมาตรา ก็คือคำที่มีตัวสะกดเพียงตัวเดียว และเวลาอ่านออกเสียงก็จะอ่านออกเสียงตามตัวสะกดนั้น โดยแบ่งออกเป็น 4 มาตรา มาตราตัวสะกดตรงตามมาตราได้แก่ แม่กม แม่กง แม่เกย และแม่เกิลค่ะ มาตราแม่กมจะมีมอม้าเป็นตัวสะกด เช่นคำว่า ร่ม ส้ม โคมไฟ จะเห็นนะคะว่าทั้ง3คำนี้ ตัวสะกดของทั้ง3คำคือมอม้า เพราะฉะนั้นทั้ง3คำนี้คือคำที่อยู่ในมาตราแม่กมค่ะ มาตราแม่กงจะมีงองูเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียว เช่นคำว่า เตียง กุ้ง กางเกง จะเห็นนะคะว่าทั้ง3คำพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดคือตัวงองู เพราะฉะนั้นทั้ง3คำนี้อยู่ในมาตราแม่กงค่ะ มาตราแม่เกยจะมียอยักษ์เป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียว เช่นคำว่า เลื่อย กล้วย เนย จะเห็นนะคะว่าทั้ง3คำนี้พยัญชนะที่เป็นตัวสะกดคือตัวยอยักษ์ เพราะฉะนั้นแล้วทั้ง3คำนี้อยู่ในมาตราแม่เกยค่ะ มาตราแม่เกิลจะมีวอแหวนเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียว เช่นคำว่า แก้ว แมว มะพร้าว จะเห็นนะคะว่าพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดของแต่ละคำคือตัววอแหวน เพราะฉะนั้นแล้วทั้ง3คำนี้จัดอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่เกิลค่ะ ประเภทที่2นะคะ มาตราตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรา มาตราตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรา ก็คือจะมีตัวสะกดหลายตัวอยู่ในมาตราเดียวกัน แต่เวลาอ่านออกเสียงก็จะเหมือนตัวสะกดตัวเดียวกันนั่นเองค่ะ แบ่งออกเป็น4มาตรา มาตราตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรา ได้แก่ แม่กบ แม่กก แม่กด และแม่กนค่ะ มาตราแม่กบ จะมีบอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน และภอสำเภาเป็นตัวสะกด เช่นคำว่า จอบ ธูป ยีราฟ จะเห็นนะคะว่าทั้งสามคำนี้มีบอใบไม้ ปอปลา ฟอฟัน เป็นพยัญชนะตัวสะกด แต่เมื่ออ่านออกเสียงแล้ว ออกเสียงเหมือนบอใบไม้เป็นตัวสะกดทั้งสามคำค่ะ มาตราแม่กก จะมีกอไก่ ขอไข่ คอควาย และฆอระฆังเป็นตัวสะกดค่ะ เช่นคำว่า วัคซีน เมฆ สุนัข จะเห็นนะคะว่าทั้งสามคำมีคอควาย ฆอระฆัง ขอไข่ เป็นพยัญชนะตัวสะกด แต่เมื่อเวลาอ่านออกเสียง จะอ่านออกเสียงเหมือนกอไก่เป็นตัวสะกด มาตราแม่กด จะมีดอเด็ก จอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชฎา ตอปฏัก ฐอฐาน ทอมณโฑ ฒอผู้เฒ่า ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ธอธง ศอศาลา ษอฤๅษี และสอเสือเป็นตัวสะกดค่ะ เช่นคำว่า ตำรวจ รถ วัด จะเห็นนะคะว่าทั้งสามคำนี้มีจอจาน ถอถุง ดอเด็ก เป็นพยัญชนะตัวสะกด แต่เวลาอ่านออกเสียงจะอ่านออกเสียงเหมือนดอเด็กเป็นตัวสะกดค่ะ มาตราแม่กน จะมีนอหนู ยอหญิง ณอเณร รอเรือ ลอลิง ลอจุฬา เป็นตัวสะกด เช่น บอล กุญแจ ช้อน จะเห็นนะคะว่าทั้งสามคำนี้จะมีลอลิง ยอหญิง นอหนู เป็นพยัญชนะตัวสะกด แต่เวลาอ่านออกเสียงจะอ่านออกเสียงเหมือนนอหนูเป็นตัวสะกดค่ะ ช่วงสาระน่ารู้ นักเรียนคงจะสงสัยใช่ไหมคะว่า แล้วมาตราแม่กอกาหรือแม่กอกาเนี่ยหายไปไหน มาตรากอกาหรือแม่กอกานะคะ คือคำหรือพยางค์ที่ไม่มีตัวสะกด เราจึงไม่นับมามาตราตัวสะกดค่ะ แล้วพบกันใหม่บทเรียนต่อไปนะคะนักเรียน